ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไป จากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ พฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช้าวันนี้พบกับดิฉันณทิพย์ระดาเอื้อพิบูลวัฒนาค่ะ คุณบอยติดภารกิจ หนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวกลับมาประจำการในวันพรุ่งนี้ ส่วนบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยค่ะ เปิดเริ่มต้นในเช้าวันนี้นะคะ มีแรงเทขายทำกำไร หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสนะคะ ขาหนึ่งเนี่ยครึ่งเช้า rebound กลับมาหลังจากที่ปรับตัวลดลงไปค่อนข้างจะแรงแต่ในช่วงภาคบ่ายค่ะ หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นมีการตัดสินใจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ถึงแม้ว่าจะเสียงแตกนะคะ หกต่อหนึ่ง แต่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้นั้นก็เพื่อที่จะช่วยประคับประคองเศรษฐกิจที่เจอกับภาวะความท้าทายหลายด้าน โดยมีการปรับลดลงมาค่ะ เหลืออยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ปรับลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลทันทีนะคะ โดยประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้บรรยากาศการลงทุนในเชิงจิตวิทยานั้นดูดีมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ปัจจัยที่ต้องตามกันต่อนะคะ จะเห็นได้ว่าทิศทางของต่างประเทศก็ยังดูไม่ค่อยสู้ดีนักค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ได้มีการพูดถึงเรื่องของภาษี มีการเอ่ยชื่อในโซนของสหภาพยุโรปนะคะ ที่ระบุบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่กำลังพิจารณาจะมีการปรับขยับขึ้นภาษีนำเข้ากับสหภาพยุโรปในอัตรา ยี่สิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลต่อสินค้าประเภทรถยนต์และก็สินค้านำเข้าอื่นๆ โดยทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์ระบุบอกว่าเขาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะหลังจากที่ยุโรปนั้นค่อนข้างจะมีข้อจำกัดหลายด้านในการที่จะนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกานะคะในขณะเดียวกัน เช้าวันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยนะคะตัวเลขที่นักลงทุนจับตามองนะคะนั่นก็คือตัวเลขผลประกอบการของ NVIDIA นะคะ NVIDIA มีการรายงานผลประกอบการค่ะในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเหนือกว่าที่ตลาดคาดการไว้และยังคงยืนยันเดินหน้าในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะซึ่งมั่นใจว่าธุรกิจนั้นจะยังคงแข็งแกร่งโดยขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ได้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งบรรยากาศดังกล่าวก็อาจเป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนนะคะในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นจับตาสถานการณ์นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพรวมดังกล่าวค่ะอาจจะมีภาพของการประเมินถึงความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยอาจจะดูน้อยลงค่ะต่ออิทธิพลของราคาทองคำหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ถึงแม้ว่าจะมีการขู่หลายประเทศแต่ก็ไม่ได้มีการจัดเก็บจริงนะคะยังคงเดินหน้าในการเจรจาต่อรองส่งผลอย่างไรส่งผลทำให้เช้าวันนี้ค่ะ ราคาทองคำในตลาดโลกนะคะถึงปรับตัวล่นถอยลงมายืนอยู่ใกล้ๆระดับ สองพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีจังหวะที่หลุดระดับ สองพันเก้าร้อย ลงไปบ้างนะคะหลังจากที่ไม่มีแรงพยุงหรือว่าประเมินความเสี่ยงลดน้อยถอยลงไปในขณะที่วันพรุ่งนี้ต้องรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะส่วนราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกค่ะช่วงนี้ก็มีจังหวะของการยุบย่อเวสเท็กซัสนั้นลงมายืนอยู่ที่ หกสิบแปด ดอลลาร์ถึง หกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะเช่นเดียวกันกับเบรนท์ค่ะยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ถึง เจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลยังคงจับตาการเจรจาเรื่องของสันติภาพของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยประเด็นดังกล่าวนั้นอาจจะส่งผลต่อราคาน้ำมันในช่วงเวลานี้นะคะดังนั้นรอจับตาส่วนเงินบาทของบ้านเราค่ะเปิดตลาดเช้าวันนี้ที่ระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์โดยประมาณอ่อนค่านะคะดังนั้นแนวโน้มการลงทุนในระยะถัดไปวางแผนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณชุติการสันติเมธวิรุฬนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณปิ่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะบรรยากาศลงทุนของหุ้นไทยปรับตัว rebound มาค่อนข้างจะแรงเมื่อวานนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มแผ่วๆแล้วในเช้าวันนี้ประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาแรงเลยทีเดียวนะคะ บวก ยี่สิบ กว่าจุดนะคะ วันนี้เนี่ย จริงๆก็อาจจะบวกได้อีกสักนิดนึงนะคะแต่คราวนี้เพราะข้างนอกเนี่ยดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะก็เลยทำให้แรงบวกที่มีต่อเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเริ่มแผ่วลงไปนะคะตัวที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยเริ่มชะลอเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าในเรื่องของโมเมนตัมจากการที่ทางกนง.เนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะก็ยังเป็นเรียกได้ว่าส่งผลเชิงบวกนะคะกับหุ้นหลายๆกลุ่มอยู่นะคะโดยเฉพาะในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวภาพที่อาจจะมีในเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกลุ่มที่อาจจะมีหนี้ค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการ spending เนี่ยก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะคะในส่วนของกลุ่มอสังหาเองเนี่ยก็คิดว่า แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาแรงนะคะแต่ก็ยังมีในเรื่องของตัวปันผลเองเนี่ยที่รองรับอยู่นะคะด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าก็ดีในแง่ของตัวหุ้นที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูงด้วยนะสำหรับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็ได้กันไปหลายๆกลุ่มนะคะวันนี้ก็ ดูเหมือนว่าก็ยังมีเวียนกันเข้ามาเล่นนะคะในหลายๆกลุ่มอย่างตัวกลุ่มค้าปลีกนะคะวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีความคึกคักเพราะว่าเนื่องจากก็มีประเด็นประเด็นเฉพาะตัวของหุ้นใหญ่อย่าง ซี พี โอ ซี พี แอล ด้วยนะคะที่เข้ามาแล้วก็ในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวเองนะคะก็ตรงนี้ก็ได้อานิสงส์กับในเรื่องของตัวทิศทางของค่าเงินบาทที่มีภาพที่อ่อนลงด้วยนะคะในช่วงวันสองวันนี้นะคะก็โดยรวมเนี่ยยังถือว่าข้างในเนี่ยมีประเด็นบวกอยู่นะคะแต่ว่าข้างนอกเนี่ยดันกลับมาเป็นปัจจัยกดดันละกันนะคะในเรื่องของตัวภาพสงครามการค้าเองเนี่ยที่ก็ยังต้องจับตาสถานการณ์กันอยู่นะคะว่าในเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนำเข้านะคะใน หลายๆภูมิภาคเองนะคะก็ยังเป็นประเด็นที่จะต้องตามดูนะคะรวมถึงในเรื่องของตัว ภาพของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงหลังของฝั่งสหรัฐที่ดูมีภาพที่อ่อนแอลงมานะคะ
ค่ะ ถ้าเราไปประเมินกันก่อนเลยนะคะ ปัจจัยที่ได้รับสนับสนุนก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงิน มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจในการลงทุนสำหรับธีมนี้บ้างคะ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยเรามองว่าที่น่าจะได้กันตรงๆนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้น top pick นะคะของเราในวันนี้ด้วยก็คือในส่วนของตัวกลุ่มไฟแนนซ์นะคะอย่าง เอ็ม ที ซี นะคะเมืองไทยแคปิตอลนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าด้วยพื้นฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะจากงบที่ประกาศออกมานะสะท้อนภาพว่ายังสามารถทำกำไร new high ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแต่ว่าพอยิ่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแบบนี้นะคะในเรื่องของต้นทุนทางการเงินก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะในเรื่องของการชำระหนี้นะคะของลูกหนี้ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะคะในแง่ของตัว เอ็น พี แอล เองเนี่ยซึ่งของเขาเนี่ยเห็นการปรับลดมาต่อเนื่องได้ห้าไตรมาสแล้วนะก็มีโอกาสที่จะเห็นการ ลดลงได้อีกนะซึ่งสวนทางกับภาพอุตสาหกรรมนะคะอันนี้เลยมองว่า ในส่วนของตัว เอ็ม ที ซี นะคะก็น่าจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะเช่นเดียวกับในส่วนของตัว อื่นๆนะคะในกลุ่ม Finance เองแต่ว่าต้องบอกว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะก็มองว่าน่าจะเป็นภาพที่ค่อนข้างดีนะคะในส่วนของ เอ็ม ที ซี ค่ะ
ค่ะไปดูที่กลุ่มค้าปลีกอย่าง ซี พี โอ บ้างนะคะยืนยันออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่สนใจลงทุนใน เซเว่น แอนด์ ไอ นะคะแล้วแรงซื้อก็มีเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมามองหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างคะคำแนะนำในการลงทุนค่ะ
ค่ะในส่วนของตัว ซี พี โอ นะคะก็ต้องบอกว่า ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปลดล็อกละกันนะคะในเรื่องของความกังวลนะคะว่าโอเคถ้าจะเข้าไปถือเนี่ยอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะในเรื่องของการลงทุนใน เซเว่น แอนด์ ไอ นะคะแล้วก็งบที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะคะสำหรับไตรมาสสี่นะคะก็เห็นราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะคะแล้วก็ได้มาตรการนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นี่ออกมานะคะทั้งเงินหมื่นเองในเรื่องของตัว Easy Receipt ทั้งหลายนะคะก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นโมเมนตัมในเชิงบวกนะคะกับในส่วนของตัว ซี พี โอ ซึ่งถ้ามองในแง่ของตัวการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยก็น่าจะได้ด้วยนะคะในแง่ของการที่มีหนี้ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย ซี พี โอ เนี่ยเรามองว่ายังมีโอกาสที่จะ ค่อยๆยกขึ้นไปได้ต่อนะคะมีโอกาสที่อยากจะกลับขึ้นไปนะเหนือเส้นสองร้อยได้นะคะอาจจะไปแถวระดับประมาณห้าสิบแปดถึงหกสิบบาทได้ค่ะสำหรับในส่วนของตัว ซี พี โอ นะคะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะก็ไฮไว้นะคะเป็นรายตัวที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจนำมาฝากกันนะคะไปดูกันต่อค่ะสำหรับหุ้นแนะนำที่ทางรายการรวบรวมมาให้นะคะบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติค่ะมองไปที่ ซี เอช จี แล้วก็ จี พี เอส ซี แล้วก็ บี เอ ค่ะกสิกรไทยมองไปที่ ซี พี โอ แล้วก็ Centel นะคะส่วนทางด้านของ Financial Cyrus ให้ไว้ที่ บี ดี เอ็ม เอส ในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาประเมินกันต่อค่ะเรื่องของการปรับโอกาสปรับลดเป้า จี ดี พี ของไทยของแบงก์ชาตินะคะรวมไปถึงทิศทางการท่องเที่ยวของไทยด้วยค่ะ
เงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซซิเอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับมาประเมินทิศทางของการเติบโตเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงแนวทางในการดำเนินนโยบายการเงินของแบงก์ชาติกันบ้างค่ะล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะคะทางด้านของคณะกรรมการนโยบายการเงินนั้นมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระบุว่าการปรับลดในครั้งนี้เพื่อสะท้อนกับภาวะเศรษฐกิจไทยที่เติบโตต่ำกว่าเดิมที่คาดเอาไว้นะคะและเตรียมที่จะมีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ไทยในระยะเวลาข้างหน้าค่ะ คุณศักภพ พันยานุกูลผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินระบุว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมรอบนี้เนื่องจากประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสเติบโตต่ำกว่าที่เดิมประเมินไว้ที่ระดับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยเท่านั้นนะคะโดยสาเหตุที่เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ไม่สูงนักเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดต้นทุนและภาระการเงินให้กับลูกหนี้ได้บ้างเพื่อช่วย support ให้เศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมารวมทั้งเงินเฟ้อยังมีความเสี่ยงด้านต่ำค่ะในอนาคตนั้นยังคงช่วยรองรับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสามด้านทั้งเศรษฐกิจเงินเฟ้อและก็เสถียรภาพระบบการเงินนะคะเพื่อให้เกิดความสมดุลแต่ยังคงยืนยันค่ะว่าดอกเบี้ยของไทยไม่ใช่ภาวะวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนะคะยืนยันว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้มองถึงการประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจไทยเป็นสำคัญค่ะไม่ได้เผชิญแรงกดดันจากทางด้านการเมืองแต่อย่างใดค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะในมุมมองของ เอส ซี บี เอฟ เอ็ม เองค่ะประเมินว่าหลังจากที่กนง.นั้นมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะส่งผลทำให้เงินบาทไม่ได้อ่อนค่ามากนักนะคะยังคงต้องจับตาสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภาษีนำเข้าของคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ทางด้านของคุณวชิรวัฒน์บานชื่นนักกลยุทธ์ตลาดเงินอาวุโสสายงานตลาดการเงินธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่ากลุ่มงานตลาดการเงินธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี Financial Market หรือ เอส ซี บี เอฟ เอ็ม ประเมินว่ากนง.นั้นลดอัตราดอกเบี้ยลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินมีความเสี่ยงสูงขึ้นจากภาวะการค้าของประเทศประเทศเศรษฐกิจหลักเงินเฟ้อทรงตัวต่ำค่ะดังนั้นการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ช่วยบรรเทาภาระลูกหนี้และช่วยให้ภาวะการเงินบางส่วนผ่อนคลายแต่อย่างไรก็ตามนะคะระบุบอกว่ากนง.ไม่ได้ส่งสัญญาณเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยเศรษฐกิจมองว่ามีโอกาสที่กนง.นั้น มองว่าโดยตลาดมองว่ากนง.มีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในปีนี้ช่วงต้นไตรมาสที่สี่ค่ะส่วนมุมมองของค่าเงินบาทในระยะถัดไปค่ะมองว่ามีโอกาสทรงตัวที่ระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ถึง สามสิบสี่ บาทโดยมีการประเมินจากอิทธิพลของผลมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐเป็นหลักนะคะและมีโอกาสอ่อนค่าเหนือระดับ สามสิบสี่ บาทได้หากมีการขึ้นภาษีนำเข้าเพิ่มเติมและรวมไปถึงการประกาศภาษีตอบโต้ของสหรัฐและการขึ้นภาษีนำเข้ากับเซมิคอนดักเตอร์ยานยนต์และยาในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงแนะนำผู้นำเข้าและส่งออกให้พิจารณาป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนในภาวะผันผวนค่ะ เป็นมุมมองนะคะต่อทิศทางตลาดเงินที่นำมาฝากกันจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะไปประเมินกันต่อที่ตัวเลขการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเริ่มชะลอตัวลงนะคะหลายฝ่ายกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะดังนั้นมาดูตัวเลขที่ชัดเจนกันค่ะยังคงมีอัตราการเติบโตอยู่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันแต่เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวนะคะโดยทางด้านของคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยค่ะว่าวันที่หนึ่งมกราคมถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยทั้งสิ้น หกล้านสามแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่ คนค่ะสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้วประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาทจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดนะคะอันดับแรกยังคงเป็นจีนอันดับที่สองมาเลเซียสามรัสเซียสี่เกาหลีใต้และอินเดียนะคะแต่จะเห็นได้ว่าสถานการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเริ่มชะลอตัวค่ะกลุ่มระยะใกล้อย่างมาเลเซียก็เริ่มเข้าสู่เทศกาลศีลอดนะคะในขณะที่กลุ่มระยะไกลเป็นช่วงปลายของฤดูการท่องเที่ยวก็เลยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวนั้นอาจชะลอตัวลงในขณะเดียวกัน เพื่อที่จะกระตุ้นช่วง low season ของการท่องเที่ยวไทยค่ะล่าสุดทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาล Thailand Summer Festival ภายใต้แนวคิด Seven Months Seven Wonders Summer Festival นะคะอัดแน่นเทศกาลประเพณีต่างๆค่ะทั้งสงกรานต์งานพลายนะคะวัฒนธรรมดนตรีกีฬาอาหารโดยจะประเดิมกันในเดือนมีนาคมนี้นะคะด้วยการแข่งขัน MotoGP นะคะครั้งแรกของประเทศไทยต่อด้วยการไหว้ครูไหว้ครูมวยไทยโลกนะคะเทศกาลว่าวนานาชาติแล้วก็เทศกาลอื่นๆที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ ก็เป็นความคาดหวังนะคะในการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าณปัจจุบันเป็นรายได้หลักของประเทศนะคะไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการดำเนินงานของธนาคารกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ตั้งเป้าขึ้นเบอร์หนึ่งธุรกิจบริหารความมั่งคั่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่า ธนาคารไทยพาณิชย์ตอกย้ำกลยุทธ์ Digital Bank with Human Touch ชูแนวคิด Your Success Our Success ความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรานำเสนอโซลูชันด้านการบริหารความมั่งคั่งแบบองค์รวม โดยยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าใน สาม กลยุทธ์หลักค่ะ คือ หนึ่ง Customer Centricity เข้าใจทุกความต้องการของลูกค้าในช่วงชีวิตอย่างลึกซึ้ง และยึดผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นศูนย์กลาง โดยนำเสนอโซลูชันผ่าน สาม แนวคิดใหม่ No Gain No Pay ไม่เก็บค่าธรรมเนียมหากมูลค่าหน่วยลงทุนไม่ถึงเป้าหมาย Capital Protected Fund การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ ลดการขาดทุนเงินต้น พร้อมผลตอบแทนที่สูงกว่าการเงินทั่วไป Innovation Holistic Advisory Solution ออกแบบโซลูชันการบริหารความมั่งคั่งส่วนบุคคล และ สอง ค่ะ กลยุทธ์ที่ สอง นะคะ Hyper Personalization บริหารความมั่งคั่งตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าแบบเฉพาะบุคคล ส่วนกลยุทธ์ที่ สาม คือ Grow Global ค่ะ เข้าถึงโอกาสการลงทุนแบบไร้พรมแดน ร่วมกับพันธมิตรระดับโลกอาทิ ไทยพาณิชย์จูริสแบร์และล่าสุดได้จับมือกับ BlackRock ผู้นำทางการลงทุนระดับโลกด้วยค่ะ
เอส ซี บี Wealth แล้วกันก็คือธนาคารบวกพันธมิตรเราเนี่ยมีการแถลงพันธกิจในการทำธุรกิจบริหารความมั่งคั่งในแบบองค์รวมใหม่นะครับซึ่ง แผนนี้เองเนี่ยมีอยู่สามส่วนคือหนึ่งตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในการออกสินค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะฮะ สองทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อทำความรู้จักและเข้าใจลูกค้าให้มากขึ้นสามเปิดโอกาสในการลงทุน มากกว่าเมืองไทยผ่านหลากหลายสินทรัพย์นะฮะ บนบนการประกาศพันธกิจใหม่นี้เองเนี่ยเราเชื่อว่าสัดส่วนของการได้มาซึ่งรายได้ที่มาจากการบริหารความมั่งคั่งนั่นเองเนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนของรายได้ธนาคารเนี่ย ในในในปีที่ผ่านมาหรือปีนี้เองเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและการเติบโตนั่นเองเนี่ยก็จะเป็นการเติบโตแบบสองหลักในปีนี้เพื่อไปสู่ปีหน้า
ธนาคารไทยพาณิชย์ตั้งเป้าขึ้นแท่นเป็นธนาคารที่เป็นอันดับหนึ่งด้านธุรกิจบริหารความมั่งคั่งในประเทศไทย ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ด้วยการได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในการบริหารจัดการในส่วนของการลงทุน Asset Under Advisory เติบโต Double Digit จากสินทรัพย์การลงทุนภายใต้ทีม Customer Centricity เติบโตกว่า สอง เท่า มีลูกค้า Active ด้านการลงทุนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสินทรัพย์การลงทุนสกุลเงินต่างประเทศเติบโตกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะ เป็นแนวทางที่ดำเนินมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในการที่จะดูแลและตอบโจทย์ลูกค้าคนสำคัญของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาดูเรื่องราวของ Digital Transformation ที่จะสามารถแปลเป็นโอกาสการลงทุนให้กับคุณผู้ชมได้กันค่ะ
ไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า สี่สิบ ปี เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่
สนับสนุนโดย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ อย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะว่าเรื่องของ Digital Transformation การใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีอิทธิพลต่อการทำธุรกิจนะคะ หลายฝ่ายกังวลใจค่ะว่ามันอาจจะส่งผลทำให้คนตกงานมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเป็นสิ่งที่ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ในมุมมองของภาคการลงทุนเองค่ะ จะมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนของภาคธุรกิจที่กลับมาใช้ เอ ไอ มากยิ่งขึ้นในการที่จะ transform ตัวเองนะคะ เป็นโอกาสให้กับคุณผู้ชมอย่างไรกันบ้างนะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ CFP ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบลจ.บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสกค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็อยู่ในภาคส่วนของธนาคารด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาคส่วนที่เริ่มมีการปรับองค์กรในการที่จะใช้ เอ ไอ มากยิ่งขึ้น ณ ปัจจุบันเนี่ยมีการมองถึงสถานการณ์ดังกล่าวยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้มีข้อมูลล่าสุดออกมานะครับ คุณแพลนจาก Bloomberg Intelligence เนี่ยเขามองว่าผู้บริหารในกลุ่มธุรกิจการเงินการธนาคารเนี่ยคือเขามองตรงกันนะครับว่าในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยธนาคารขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยอาจจะเลิกจ้างพนักงานมากถึง สองหมื่น ตำแหน่ง ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดในอุตสาหกรรมนะครับ เนื่องจากงานบางตำแหน่งเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ได้แล้วก็ผลสำรวจเนี่ยยังชี้ให้เห็นอีกว่านอกจาก เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเพิ่มผลผลิตในการทำงานแล้วเนี่ยคาดว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ให้อย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามถึงห้า ปี คาดว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ ธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยจะสามารถทำกำไรก่อนหักภาษีได้สูงขึ้นถึง สิบสองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เทียบกับช่วงก่อนหน้า ซึ่งตัวเลขนี้อาจจะหมายรวมถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นราว หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ว่านิดนึงก็คือจากข้อมูลนี้มันเป็นมุมมองของกลุ่มธุรกิจธนาคารการเงินในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็ฝั่งตะวันตกเป็นหลักนะครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นนะคะ ให้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคฝั่งของการเงินธนาคารนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อและในฝ่ายลูกจ้างล่ะคะ เอ ไอ เนี่ยมันมีส่วนดีให้กับลูกจ้างยังไงบ้างคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างมีความกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่อาจจะลดลงในอนาคตด้วยค่ะ
คือเรื่องการทดแทนแรงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เวลามีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม มันไล่ตั้งแต่ยุคปฏิวัติเครื่องจักรไอน้ำนะครับ ยุคคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ตรงเนี้ยเวลามันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดการเลิกจ้าง แล้วก็มีการทดแทน ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการพัฒนาซึ่งลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคเพิ่มขึ้นรวมทั้งสร้างกำไรให้กิจการเพิ่มด้วย แล้วก็ทุกๆ ครั้งของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครับคุณแพน มันก็จะมีอาชีพใหม่ๆ
ค่ะ
เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจากข้อมูลเราพบว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานได้เช่นกันนะครับ จากข้อมูลของ Work Trend Index ของ Microsoft เนี่ยพบว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ ช่วยนำสามารถนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานได้โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานให้เหตุผลว่า เอ ไอ ช่วยให้ประหยัดเวลาการทำงาน แล้วก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขาสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่าได้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือจะใหญ่ก็สามารถนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ในองค์กรได้เพียงแต่เลือกใช้ให้เหมาะสม แล้วก็พลิกจากวิกฤตจาก เอ ไอ Disrupt กลายเป็น เอ ไอ Transformation ได้ครับ
ค่ะแน่นอนว่าอเมริกานะคะนอกจากธุรกิจขนาดใหญ่ที่คุ้นเคยกับการใช้ เอ ไอ แล้วมันยังมีธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กที่หันมาใช้ เอ ไอ แล้วก็มีธุรกิจแบบไหนคะที่เขาน่าสนใจและเป็นโอกาสการลงทุนให้กับคุณผู้ชมได้อะค่ะ
คือจริงๆ เอ ไอ ไม่ได้จำกัดในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าขนาดธุรกิจนะครับ ใครๆก็ใช้ประโยชน์ได้ กลุ่มน่าสนใจคือกลุ่มที่นำ เอ ไอ เข้ามาใช้งานและเกิดประโยชน์คุ้มค่าต่อการลงทุนระยะยาวครับ ถ้าเรามองในแง่ของการลงทุนปุ๊บ ก็แสดงว่าเราต้องมองยาวนะครับ ธุรกิจที่ดีกับ เอ ไอ คือธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงตัวเองในเชิงโครงสร้างโดยนำกลุ่ม เอ ไอ แล้วก็พวก Machine Learning เนี่ยมาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ ไปจนถึงการปรับโครงสร้างองค์กรในลักษณะของ Digital Transformation นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวคิดที่ผู้จัดการกองทุนของ Wellington Global Innovation ซึ่งเป็นกองทุนหลักของ บี จี ที โอ ซึ่งเป็นกองทุนที่โฟกัสกิจการที่มีการปรับตัวโดยการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ เข้าไปในธุรกิจเพื่อเพิ่มผลตอบแทน แล้วก็โอกาสที่ดีในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งของนักลงทุนที่เหมาะที่จะกระจายพอร์ตนะครับ จัดสรรแล้วก็ลองพิจารณาในกองทุนที่มีหุ้นกลุ่มเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเมกะเทรนด์ด้วยสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้กับทางด้านของบลจ.บัวหลวงนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเสกมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรายงานล่าสุดนะคะเกี่ยวเรื่องของ เอ ไอ แล้วกันนะคะ NVIDIA ราคาหุ้นนะคะล่าสุดเนี่ยยังเห็นภาพของความสดใสแต่ปรากฏว่าพอ NVIDIA ค่อนข้างสดใสเช้าวันนี้ตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะหุ้นเทคนั้นมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแรงนะคะรอประเมินสถานการณ์กันด้วยแล้วก็รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ